อย่าลืมนะ
มาแล้วมาแล้ว
เออ ตัวตึงสีบุญเรื่องบ่ดิ
ตัวตึงหนองบัวลำพู ปรบมือ
ไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ยังไม่ให้ไปค่ะ ยังไม่ให้ไปค่ะ
โอ้ มาวันนี้นี่รู้แล้วว่าต้องเล่นยังไง
มากันให้
อ๋อ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับครอบครัว AB หน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะวันนี้จะบอกว่ามากับครอบครัวค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ เรานำไปรายงานเหรอได้นี่
ใช่
อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นตัวตึงหนองบัวลำพูนะฮะ
ค่ะ
บอยศิริชัยแอนอรดีอยู่ที่ไหนต้องมีคุณแม่อยู่ที่นั่นนะครับ เอาเดี๋ยวสงสัยไหม เป็นอย่างกันครับยายบึงคือใส่ดอกไม้สีเหลืองมาคือกัน
เอออีหลีเหรอ
เป็นพี่น้องกันก็ไม่ยายบึงบอก โอ้ โทษครับแม่กับยายบึงผู้ใดเกิดก่อนกัน
แต่แข็งแรงแต่แข็งแรง เต้นได้ยันเพลงหนึ่งยันเพลงสุดท้าย
ใช
นะคะก็เดี๋ยววันนี้ค่ะครอบครัว
่
AB มาต้อนรับนะคะกับม่วนซื่นบั้งไฟล้านรถสถานเมืองค่ะเมื่อวานมีขบวนแห่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้เสรีการไฟฟ้าจัดให้จัดใหญ่ด้วยนะคะและนะคะตามธรรมเนียมค่ะเดี๋ยวเราเก็บภาพเลยไม่รอช้า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
วันนี้เดี๋ยวให้พี่แอนเป็น MC หน่อย
อ๋อ
เรียนเชิญเรียนเชิญ ครอบครัว AB
ได้
มีคุณแอน
ค่ะ
มีคุณบอยมีคุณเบนซ์และต้องมี
ค่ะ